เส้นทางในการเป็นแชมป์โลกของชาลี เอ็ดเวิร์ดเกิดขึ้นพร้อมๆกับการผ่าตัดของคุณแม่แบบชี้เป็นชี้ตายว่าจะอยู่หรือจะไป ถึงสามครั้งครับ กับนักมวยคนหนึ่งที่กำลังไต่เต้าไปสู่แชมป์โลก เพื่อแข่งขันกับการมีชีวิตอยู่ของคุณแม่ด้วยคำมั่นสัญญาจากลูกผู้ชายครับ
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน บายจิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียนครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของนักมวยชาวอังกฤษคนหนึ่งครับ รูปร่าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร และก็เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและคำมั่นสัญญาครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นที่เมืองซัตตันครับ ทางตอนใต้ของลอนดอนครับ เป็นเมืองเล็กๆครับ มันเริ่มต้นที่อู่เปลี่ยนยางแห่งหนึ่งครับ ซึ่งเจ้าของอู่ก็คือแลรี่ เอ็ดเวิร์ด ตามธรรมดาคนอังกฤษอาจจะมีกีฬาที่ชื่นชอบก็คือฟุตบอลครับ แต่ว่าแลรี่เนี่ย หลงไหลในเรื่องของหมัดมวยอย่างมาก ทุกครั้งที่เวลาเลิกงานครับ เขาก็มักจะนั่งพูดคุยกับลูกน้อง และก็ประเด็นหลักก็คือเรื่องมวยเนี่ยแหละครับ เล่าเรื่องมวยคนนั้นคนนี้ ความยิ่งใหญ่ของแชมป์โลกคนนั้นคนนี้ ซึ่งคำพูดเหล่านั้นครับ ค่อยๆก่อตัว ขึ้นในความคิดความหวังของลูกชายทั้งสองคนของเขา ที่รับฟังอยู่ด้วย ลูกชายทั้งสองคน อายุห่างกันสี่ปีครับ คนพี่มีชื่อว่าชาลี เอ็ดเวิร์ด คนน้องมีชื่อว่าซันนี่ เอ็ดเวิร์ด ภาพของผู้คนในละแวกซัตตันนะครับ เป็นภาพจำก็คือเด็กทั้งสองคนนั้นจะลงนวม ต่อยกัน แต่ไม่ใช่การลงนวมแบบเพื่อความสนุกสนาน ต่อยแบบว่ายน้ำหรืออะไรเงี้ยนะฮะ แต่มันเป็นการลงนวมชนิดที่มีรูปแบบ มีแผนการ มีการซ้อมเป็นขั้นเป็นตอน คนพี่ใส่นวม และคนน้องเป็นคนล่อเป้า ออกหมัด footwork จังหวะจะโคน ยอดเยี่ยมมากๆ ผู้คนในท้องถิ่น ยืนยันครับว่า เห็นเด็กสองคนนี้มาโดยตลอด และก็เป็นการต่อยมวยที่ไม่ใช่แค่การละเล่นครับ แต่จริงจัง เพราะความฝันของพวกเขานั้นชัดเจนมาก ความฝันที่ว่าก็คือการเป็นแชมป์โลกครับ และอาจจะเป็นความฝันเดียวในชีวิตของพวกเขา แรรี่ ในฐานะการเป็นคุณพ่อครับ ซึ่งหลงไหลในเรื่องของหมัดมวย พยายามสอนในเรื่องของพื้นฐานครับ ให้ลูกๆทั้งสองคนนั้นเติบโตขึ้นมา แต่ในทางกลับกันคุณแม่ของเขาครับ ก็คือเทอร์รี่ เอ็ดเวิร์ด ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาของทุกครอบครัวนักมวยครับ ที่คุณแม่ไม่อยากเห็นลูกๆของเขานั้นโดนต่อยโดนทำร้ายหรือมีแผลหรือเจ็บปวด เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เวลาลงซ้อมกันกับคุณพ่อนะฮะ เทอร์รี่ เอ็ดเวิร์ดในฐานะคุณแม่เนี่ยก็จะ หลบหน้าไป ไม่อยากเห็น ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ แต่เวลาผ่านไปครับ ชาลี เอ็ดเวิร์ด เริ่มเติบโตขึ้น ในฐานะการเป็นคนพี่ครับ เส้นทางของเขาต้องออกเผชิญสู่โลกกว้างก่อน หลังจากที่มีพื้นฐานที่แน่นพอสมควรแล้วจากคุณพ่อ เขาก็ไปอยู่กับครูฝึกมวยอาชีพครับที่มีทั้งศาสตร์และศิลป์มากพอที่จะผลักดันให้เขาก้าวไปสู่แชมป์โลกได้ แน่นอนครับการมีพื้นฐานที่แน่นอยู่แล้วเนี่ย ทำให้ชาลีนั้นเติบโตเร็วกว่าเพื่อนร่วมรุ่น จนอายุ สิบหก ปีครับ เขาสามารถเข้าสู่ทีมมวยสมัครเล่นของสหราชอาณาจักรได้สำเร็จ เรื่องราวกำลังสวยงามเลยครับเส้นทางกำลังเห็นภาพชัดเจน แต่ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ครับมักจะมีอะไร หักมุมเสมอ ระหว่างที่ชาลีเอ็ดเวิร์ดกำลังไต่เต้าไปสู่แชมป์โลกอย่างที่ฝันไว้ ข่าวร้ายก็เดินทางมาถึงครับเทอรี่เอ็ดเวิร์ดผู้เป็นแม่ล้มลงอย่างไม่ทันตั้งตัวถูกนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนผลวินิจฉัยออกมาข่าวร้ายคือ คุณแม่ของเขาเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบส่วนข่าวดีก็คืออย่างน้อยเธอก็ถึงมือหมอทันเวลาครับความอันตรายของโรคเส้นเลือดในสมองตีบถือว่าน่ากลัวอย่างมากครับเพราะหากถึงมือหมอช้าเกินไปเซลล์ในสมองก็จะหยุดทำงานจนทำให้สมองส่วนได้รับผลกระทบเนี่ยตายสนิทไม่มีทางกลับคืนมาได้และถ้าโชคร้ายมากกว่านั้นคุณแม่ของเขาก็อาจจะเป็นอัมพาตต้องนอนนิ่งเฉยๆหรืออย่างดีที่สุดก็ต้องทำกายภาพบำบัดเพื่อหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ให้กลับมาเดินได้การไปถึงมือหมอเร็วนะครับทำให้เทอรี่เอ็ดเวิร์ดนั้นพอจะกลับมาพูดจาได้บ้างครับสมองยังสั่งการได้บ้างแม้ว่าจะช้าลงแต่สิ่งที่หนักสุดในกรณีนี้ก็คือเธอต้องนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตครับชาลีเอ็ดเวิร์ดรู้สึกผิดในใจอย่างมากครับมันเหมือนกับว่า เขาทิ้งภาระหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบในครอบครัวไปเพราะมีความฝันที่ต้องไล่ล่าแยกตัวออกไป ไปชกมวยไปไต่เต้าเพื่อจะก้าวไปสู่แชมป์โลกให้ได้พอคุณแม่ล้มลงความรู้สึกแรกก็คือรู้สึกผิดในตัวเองครับมันควรจะต้องกลับมาดูแลคุณแม่บ้าง หรืออยู่ใกล้ชิดกับคุณแม่มากกว่านี้หรือเปล่านั่นคือสิ่งที่เขาคิดอย่างไรก็ตามครับ เทอรี่เอ็ดเวิร์ดที่เคย ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่ลูกชายของเธอทั้งสองคนนั้นเดินสู่เส้นทางการเป็นนักมวยกลับยืนยันกับชาลีเอ็ดเวิร์ดอย่างจริงใจครับแม้ว่าจะพูดได้กระท่อนกระแท่นแล้วก็ฟังอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะผลพวงจากโรคเส้นเลือดในสมองตีบนี่แหละครับแต่คำที่เทอรี่เอ็ดเวิร์ดบอกกับชาลีเอ็ดเวิร์ดก็คือสัญญากับแม่นะ แกต้องเป็นแชมป์โลกให้ได้มันเหมือนเป็นคำพูดปลดล็อกให้กับชาลีครับจากความรู้สึกที่ตัวเองน่าจะดูแลคุณแม่ได้ดีกว่านี้ หรือมีเวลาให้กับคุณแม่มากกว่านี้มันกลายเป็นคำพูดที่ผลักดันให้เขาเดินหน้าสู่ความฝันอย่างเต็มตัวอีกครั้งสิ่งที่เขาตอบกับคุณแม่ก็คือแน่นอนครับแม่ถ้าแม่อยากเห็นผมเป็นแชมป์โลกผมจะทำให้ดูแต่สัญญาก่อนนะครับว่าแม่จะไม่หนีผมไปไหน หลังจากนั้น ชาลีก็ ใส่เกียร์ห้าเลยครับเดินหน้าสู่เส้นทางการเป็นแชมป์โลกอย่างเต็มตัวสองปีผ่านไปเขาฝึกซ้อมอย่างหนักและพัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างมากครับ แต่ในขณะเดียวกัน คุณแม่ก็มีอาการที่ย่ำแย่ลงเรื่อยๆจากที่มีโรคเดียวก็คือเส้นเลือดในสมองตีบปรากฏว่าเจอโรคมะเร็งเข้าไปอีกครับคราวนี้มันเหมือนกับว่าเส้นทางที่เขาวิ่งไล่ล่าความฝันอยู่เนี่ยมันต้องแข่งกับ การมีชีวิตอยู่ของคุณแม่ด้วยเพราะไม่มีใครรู้เลยครับว่า ชาลี เอ็ดเวิร์ด จะจากไปเมื่อไหร่ เพราะเจอโรครุมเร้าเยอะแยะมากมาย เข้าไปทำสแกน เอ็ม อาร์ ไอ สมองอยู่บ่อยๆ ชาลี เอ็ดเวิร์ดเหนื่อยล้าเต็มทีครับ แต่เธอก็ยังสู้ครับ เพราะว่าถ้าเธอยอมแพ้และตายไปก่อนที่จะได้เห็นลูกชายเป็นแชมป์โลก มันน่าจะเป็นการจากลาที่ไม่สวยงามเท่าไหร่ ชาลีเล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่กลับไปหาแม่ครับ ก็จะมีคำพูดเดิมๆอยู่เสมอ ย้ำนักย้ำหนาว่า อย่าล้มเลิกความตั้งใจเด็ดขาด ไม่ว่าอาการของคุณแม่จะย่ำแย่แค่ไหน จงมีสมาธิในสิ่งที่กำลังทำอยู่ ซึ่งถึงตรงนั้น ชาลี เอ็ดเวิร์ด ผ่าตัดมาแล้วสองครั้งครับ และอาการก็ไม่ค่อยสู้ดีนักเท่าไหร่ ปี สองพันสิบห้า ครับ ชาลี เอ็ดเวิร์ด ขึ้นประเดิมสังเวียนเวทีมวยอาชีพครั้งแรก ชกกับเครกเดอร์บิเชียครับ แน่นอนครับ เขาเริ่มต้นอย่างสวยงามด้วยการชนะ และไม่แพ้ใครเลยครับในปีนั้น เส้นทางแชมป์โลกค่อยๆชัดเจนมากขึ้น หลังจากนั้นฟอร์มของเขาก็ไม่มีใครฉุดอยู่ครับ ชาลี เอ็ดเวิร์ดชนะน็อกเอาท์แปดไฟต์ติดต่อกัน จนกระทั่งมาถึงไฟต์ชิงแชมป์รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ครับ ในเดือนกันยายนปี สองพันสิบหก เขาขึ้นชกชิงเข็มขัดของสถาบัน ไอ บี เอฟ กับจอห์นเรียลกาซิเมโรนักชกจากฟิลิปปินส์ นี่คือการขึ้นชิงแชมป์โลกครั้งแรกของชาลีครับ เขาอยากให้คุณแม่มาอยู่ข้างเวที แต่ความจริงก็คือเธอต้องเข้ารับการผ่าตัดและ อ่อนแรงเกินไปครับ ที่ต้องเดินทางมาชมไฟต์สำคัญของลูกชายได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นโชคดีของเธอครับ เพราะไฟต์นั้นจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของชาลีครับ โดนกาซิเมโร่น็อกเอาท์สอยเข้าปลายคาง ถูกน็อกครั้งแรก และเกิดขึ้นในการชิงแชมป์โลกครั้งแรก สิ่งน่ายกย่องที่ตามมาก็คือความมุ่งมั่นในหัวใจของชาลียังคงลุกโชนเหมือนเดิมครับ แม้ว่าจะเพิ่งพ่ายแพ้มา แต่ความฝันยังคงชัดเจน เขาพยายามอย่างต่อเนื่องครับ เขาต้องเก่งขึ้นมากกว่าเดิมครับ เพื่อจะเป็นแชมป์โลกให้ได้ คราวนี้เขาเปลี่ยนชีวิตใหม่ ย้ายจากลอนดอนไปอยู่ที่เมืองเชฟฟิลด์ครับ เพื่อไปฝึกซ้อมกับเทรนเนอร์ที่ชื่อว่าอดัมบูธ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในจอมยุทธของค่าย Steel Boxing Gym ครับ อดัมบูธจัดการยกเครื่องใหม่ให้กับชาลี เอ็ดเวิร์ด ละทิ้งสไตล์เดิมๆไป สร้างพื้นฐานใหม่ในแบบฉบับของเขาเอง สิ่งที่อดัมบูธกล่าวก็คือเด็กคนนี้มีดีพอที่จะเป็นแชมป์โลก คราวนี้ชาลีทำงานหนักมากขึ้นกว่าเดิมครับ พร้อมกับทำน้ำหนักขึ้นไปชกในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ซึ่งมันก็ได้ผลครับ เขาคว้าแชมป์บริติชด้วยการน็อกแอนโทนีเนลสันได้สำเร็จ แต่ความสำคัญเกิดขึ้นก่อนแมตช์นั้นครับ คุณแม่ของเขาเข้ารับการผ่าตัดอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้มันทรมานเหลือเกิน คุณหมอยังยอมรับว่าโอกาสรอดเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบ ก่อนจะขึ้นเวที ชาลีเข้าไปเยี่ยมคุณแม่ครับ แล้วก็พูดในสิ่งที่เขาไม่อยากพูด นั่นก็คือถ้าไม่ไหว ก็ไม่ต้องฝืนก็ได้ครับคุณแม่ ผมไม่อยากเห็นแม่ทรมานแบบนี้ พูดจบคุณแม่เข้าห้องผ่าตัด เขาก็รีบบึ่งมาที่เวที Metro Radio Arena แล้วก็ขึ้นชก ก่อนที่จะคว่ำแอนโทนีเนลสันสำเร็จกลายเป็นแชมป์บริติชหลังจากลงมาจากเวทีครับข่าวดีเพิ่มเติมก็คือคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ครับนั่นทำให้เขารู้สึกโล่งใจไปเปราะหนึ่งแต่เส้นทางยังคงดำเนินต่อไปครับและเป้าหมายหลักก็คือการเป็นแชมป์โลก อย่างไรก็ตามครับพอมาหารือกันแล้วฝ่ายของ เอ็ม ที เค Global ซึ่งเป็นผู้จัดการของเขานะครับมองว่า ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เนี่ยมันเต็มไปด้วยเสือสิงห์กระทิงแรดครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าแหลมของเราครับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นแชมป์โลกของใจชาวไทยเจอร์วินอัลคาฮัสคนนี้เป็นยอดนักชกจากฟิลิปปินส์ครับแล้วก็เป็นนักชกในสังกัดของแมนนี่ปาเกียวด้วยรวมถึงคาลิดยาฟายครับนักชกชาวอังกฤษเช่นเดียวกับชาลีเอ็ดเวิร์ดนั่นเองหลังจากที่วางแผนหารือกันใหม่สุดท้ายแผนการก็คือชาลีจะลดน้ำหนักครับกลับมาชกในรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์อีกครั้งหนึ่งและดีลชิงแชมป์โลกก็เกิดขึ้นในการชกกับคริสโตเฟอร์โรซาเรส นักชกจากนิคารากัวนี่คือไฟต์สำคัญในชีวิตครับชาลีกลับไปศึกษาเกมที่เขาพ่ายแพ้ให้กับกาซิเมโรอย่างละเอียด จนค้นพบจุดอ่อนของตัวเองครับวิธีการแก้คือเขาจะหลีกเลี่ยงในการเดินเข้าหาคู่ชกแผนก็คืออยู่ห่างจากโรซาเรสครึ่งก้าวเสมอและจะออกหมัดแย็บทุกครั้งที่โรซาเรสก้าวเท้าเข้ามาหาเขาหากเสียจังหวะ ก็จะถอยกลับไปติดเชือก และเริ่มสู่แผนของตัวเองอีกครั้งหนึ่งในการยืนอยู่ห่างครึ่งก้าวและออกหมัดแย็บให้มากที่สุดจะไม่ผลีผลามแบบไฟที่แล้วอย่างแน่นอนมีสติอยู่กับตัวเองอยู่ตลอดพร้อมกับระลึกถึงคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับคุณแม่ของเขานั่นคือจะเป็นแชมป์โลกให้ได้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับชาลีเอ็ดเวิร์ดรู้สึกว่าเขาชกเข้าเป้าอย่างมาก จนกระทั่งครบยกผลคะแนนออกมาหนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบและหนึ่งร้อยสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ผู้ชนะอย่างเป็นเอกฉันท์ และเป็นแชมป์โลกคนใหม่ ชาลีเอ็ดเวิร์ด นั่นคือคำประกาศจากโฆษกสนาม ทันใดนั้นชาลีก็ ก้มหน้าลงกับพื้นเวทีและร้องไห้ทันทีครับความรู้สึกพันธนาการที่ติดอยู่ในหัวใจของเขาถูกปลดล็อกอย่างหมดสิ้น เขาเป็นแชมป์โลกได้แล้วครับคุณแม่ของเขาอยู่ข้างเวทีด้วย ร้องไห้ครอบครัวที่มาด้วยในวันนั้น รู้สึกถึงความหมายในชัยชนะของนัดนี้ครับมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับมันเป็นความรู้สึกอันยิ่งใหญ่เหลือเกิน ชาลีรู้ว่าก่อนขึ้นชกไม่นานเนี่ยครอบครัวพยายามปิดบังในเรื่องอาการป่วยของคุณแม่เพิ่มขึ้นทุกคนยืนยันว่าคุณแม่จะมาดูไฟชิงแชมป์โลกแน่นอน แต่ชาลีรู้ดีครับว่าอาการของคุณแม่นั้นก็ ถูกแทรกซ้อนมาเยอะต้องทรมาน ในการเดินทางมายังเวทีมวยที่ผู้คนแออัด หนำซ้ำยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ลูกชายของตัวเองจะชนะหรือเปล่า หรือจะโดนต่อยร่วงคาเวที พี่สาวของเขานะครับ เก็บความลับไว้บางอย่างเรื่องราวเปิดเผยก็คือก่อนจะขึ้นชิงแชมป์โลก เทอร์รี่ เอ็ดเวิร์ดมีอาการติดเชื้อในท่อปัสสาวะ และต้องนอนโรงพยาบาลอีกหนึ่งสัปดาห์ครับ เพื่อเข้ารับการผ่าตัด หมายความว่า เส้นทางในการเป็นแชมป์โลกของชาลี เอ็ดเวิร์ดเกิดขึ้นพร้อมๆกับการผ่าตัดของคุณแม่ แบบชี้เป็นชี้ตายว่าจะอยู่หรือจะไปเนี่ย ถึงสามครั้งครับชาลีเปิดเผยบอกว่ามันอาจฟังแล้วเหมือนเรื่องน่าเศร้าครับ ที่ต้องต่อยไปเพื่อไล่ล่าความฝัน แล้วก็แข่งกับ อายุขัยของคุณแม่ ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน แต่มันเป็นแรงบันดาลใจที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาครับคำพูดหนึ่งที่ชาลีบอกไว้ก็คือ ผมทำเรื่องนี้ไม่ได้แน่ๆครับ ถ้าไม่มีความแข็งแกร่งของคุณแม่เป็นแบบอย่าง ไม่มีอะไรน่าปลาบปลื้มใจไปมากกว่านี้อีกแล้วครับ กับการได้ทำตามคำที่เคยสัญญาเอาไว้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม ผมต้องร้องไห้มากมายขนาดนั้น สุดท้ายไม่รู้ว่าใครกันแน่ครับที่เป็นแรงบันดาลใจสำหรับเรื่องนี้เทอร์รี่ เอ็ดเวิร์ดที่มีชีวิตอยู่ได้ด้วยการไล่ล่าแชมป์ตามคำสัญญาของลูกชาย หรือว่าชาลี เอ็ดเวิร์ดที่มีแรงถีบตัวเองจนไปถึงแชมป์โลก เพราะว่าคำสัญญาที่ให้ไว้กับแม่ แต่มันเป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบครับ เพราะแรงบันดาลใจจากทั้งสองฝั่งนั้นเกื้อกูลกันและกัน และพาชาลีนั้นไปถึงแชมป์โลกจนได้ ความฝันต่อไปของเขาก็คือ คว้าแชมป์โลกให้ได้มากที่สุด หลายสถาบันมากที่สุด แต่เมื่อนักข่าวถามว่า หลังจากเป็นแชมป์โลกแล้ว อะไรคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของเขาชาลี เอ็ดเวิร์ดบอกว่า ไม่ใช่ชัยชนะบนเวทีเลยครับ สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือการกลับมาเจอคุณแม่ และเห็นคุณแม่ยิ้มอย่างมีความสุข แค่นั้นแหละครับ ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วสำหรับตัวเขา นี่คือหนึ่งในเรื่องราวของนักมวยคนหนึ่งครับ ที่พยายามบากบั่นต่อสู้มุ่งมั่น เพื่อไปถึงฝั่งฝัน และก็เพื่อคำมั่นสัญญา ที่เคยให้ไว้กับคุณแม่ของเขานั่นเองครับ รู้สึกอย่างไรบ้าง คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ของเราด้วยนะครับ ทุกช่องทางเลยครับ ทั้งใน YouTube Facebook Twitter Instagram รวมช่องทางในพอดแคสต์ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast